สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้รู้ไหมคะมาถึงที่อ่าอะไรนะ เรียกอะไรนะ
วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี
วัดท่าซุง จังหวัด
เดี๋ยวจะเปิดกระจกให้ดูแสง
อุทัยธานี
ชัดๆนิดนึงนะครับ
โอ้โห ดูสิ พี่น้องตะวันตกดินน้ำท่วมนะคะ
ตากล้องหลับตาด้วยนะครับ
อ่า เอียงทางนี้ได้ โอ้โห พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมค่ะนะคะ อันเนี้ยถึงวิดวัดเลยค่ะ โอ้สุดยอดเลยแบบธรรมชาติที่เรามาเห็นในตอนนี้นะคะ ดูสิ โอ้โห น้ำท่วมหลังวัดนะพี่น้อง เออ ตะวันตกดินค่ะ พี่น้องเรามาถึงสายหน่อยนะคะ โอ้สุดยอด โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง แบบธรรมชาติ สวยงามมากนะคะ อันนี้ก็ นี่เข้ามาในรถกำลังเดินทาง นะคะ วัดอุทัยธานี ตะกี้เราไปอ่าที่ อ่าวัด
วัดหลวงปู่ทวด
หลวงพ่อทวดนะคะ พี่น้องเราก็เลยคิดว่าเอาเรามาทางนี้ทันก็ทันถ้าบุญวาสนา
เนี่ย
อู้สุดยอดไม่รู้จะเข้าได้นะคะ น้ำท่วม นี่นะฮะโชเฟอร์สุดหล่อนะคะพี่น้องแอดมินขับรถสปอร์ตอู้สุดยอดเลย เอออ่ะเรานำ อ่าโอเคนี่เห็นไหมนี่ทางเข้านะคะ พี่น้องเออนี่ทางเข้านะคะ โอ้โอ้ทางเข้าสวย ก็ทำถนนดีค่ะพี่น้องนะคะ นี่ โอ้โหสุดยอด นี่ค่ะเอา ทางเข้า โอ้ไม่ผ่าน อันนี้กำลังจะเข้าวัดแล้วค่ะ นี่เราเดินทางจะถึงหน้าวัดแล้วนะคะ พี่น้อง ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเรามาสาย ปึ๊บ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 โอ้ยน้ำท่วมพี่น้องคะ เต็มสะพานเลยโชคดี โอ้ ตายแล้วตายแล้ว โอ้โห
สาธุสาธุสาธุ
บุญดีบุญมี บุญบุญบุญพี่น้อง นี่เขตวัดแล้วนะคะ โอ้โห นี่เราถึงวัดแล้วเราเข้าวัดเข้าวัดเข้าวัด ลุงลุงอะไรอ่า อารามเหรอ หลวงปู่ฤาษีลิงดำ โอ้โห โอ้ดูดิน้ำท่วมถึงบอกนี่ไงสองฝากฝั่งเลยนะคะพี่น้องมีกระสอบทราย นะคะ โอ้โหกระสอบทรายพี่น้องดูสิ โอ้ใหญ่มากได้ถูกกินทูบ
อืม
อืมกลิ่นธูปแรงๆมาถึงข้างนอกเลยอ่ะเนี่ยทางเข้าหรือเปล่าชะลอชะลอลูก นี่เห็นไหมคะเออเนี่ยทางเข้านะคะพี่น้องอุ๊บ อือหือ วิหารวิหาร คุณป้าคะเขาปิดหรือยังคะ เอาวัดเนี่ยปิดหรือยังคะ
พระวิหารแก้วปิดสี่โมงทุกจุดปิดสี่โมงเพราะว่าพระต้องทำวัดเย็น
อ๋อพระต้องทำวัดเย็น
ตอนเนี้ย ปิดหมดเพราะพระต้องมาดูดูน้ำ
อ๋อน้ำท่วมท่านกำลังปิด
พระไม่ว่างปิดสี่โมง
ปิดหมดเขาปิดหมด ไม่เป็นไรเราถ่ายข้างนอกไปก่อนก็แล้วกัน บุญ อืมพระนอนอุ้ยลูกศิษย์วัด นะคะวันนี้เราก็มาถึง มาถึงโอ้ค่ำพี่น้อง ศาลาเข้าไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำท่วม
นี่สิทำเป็นกระจกเป็นแก้วหมดเลยนะ
อืม โอเคนะคะอุ้ยหมาอุ้ยมาเป็นแถวเลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ say hello hello โอ้ยมาทักทายฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ สวัสดีค่ะนะคะเห็นไหมน้องหมามารับเลยค่ะพี่น้องนะคะ จ้าสวัสดีค่ะมาดีนะคะ เออมาดีนะลูกมาดีมาดี โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุ สาธุโอ้หลานมาไม่ถึงปู่เอ้ย นะคะเออ ขออนุญาตถ่ายนะคะ อุ้ยวิหารแก้ว โอ้โหสวยมากเลยเราเข้าไปไม่ได้อ่ะ เนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะเรามาคือน้ำท่วมนะคะวัดเลยปิดก็จะปิดประมาณบ่ายสองโมงหรือสี่โมง
อ่าเดินเข้าไปดูฝั่งนี้นี่น้ำมันท่วมข้างในนี่ด้วยเดินไปดู
อุ้ยน้ำท่วมเห็นอยู่เข้าไปไม่ได้เลยกิจน้ำท่วมอ่ะเห็นแล้ว เออน้ำท่วม มีหน้าเขาต้องปิดเร็วนะคะ อืมปิดเร็ว เดี๋ยวหมานะหมากัดนะ ดูดิ น้ำท่วมนะคะพี่น้อง โอ้โหเนี่ยนะให้ดูเลยนะคะ โอ้สุดยอดพี่น้องค่ะ ท่วมหมดเลยค่ะพี่น้องดูสิน้ำท่วมนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้น้ำเพิ่งลดนะคะพี่น้องเนี่ยลดปกติเนี่ย เข้าไม่ได้เลยเห็นไหมโอ้ดูสิศาลาแก้ว อืมเห็นไหมเงียบเลย ลูกศิษย์ โอ้วันนี้เรามาเนี่ยเสียเที่ยวบุญ
ไม่เป็นไรอ่ะเราได้มาถึงแล้ว
ไม่ถึง เออบุญวาสนา
ใช่อย่างน้อยเราก็
อุ้ยทางวัดอีกทางหนึ่งเราเข้าผิดมันอีกทางหนึ่ง มันอีกหน้าประตูวัดอีกที่หนึ่งเราเข้าอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเข้าประตูวัดสวัสดีค่ะพี่หมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ โอ้ พี่หมาดุจังเลยนะคะอึ๊บเออ อันนี้ก็คืออีก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะวัดทางไหนทางขวาอันนู้นหรือเปล่า
หน้าประตูวัด อ่าทั้งขวานั่นแหละเอาว่าทั้งขวา
ไม่เดินกลับไปตรงนี้แล้วมั้ง
ที่เราเข้า ช่วงนี้น้ำท่วมนะคะ
นี่นี่ไปจอดหน้านี้เลยดีกว่าอ่ะ
โบสถ์วิหารด้านนอกนะคะพี่น้อง ยอดเลย
เรืออยู่ข้างใน เอาลงไปดูดิเรืออยู่ข้างในนั่นเลยอ่ะ
วันนี้เรามาในสภาพน้ำท่วมนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยบุญบารมีพี่น้อง เรามาถึงวัดนะคะ
Girl, mate, you can see that.
หลวง ปู่
You can get down and see that.
วัดจันทรารามท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทอุทัยธานี ช่วงนี้เรามานะคะพี่น้องมีเรือนะคะ มีเรือด้วย <laughs> สาธุ นะคะ โอ้ดูไม่ได้เลย นี่ค่ะพี่น้องนะเราก็มาถึงที่สถานที่วัดท่าซุงนะคะแต่ว่า สาธุเรามาจังหวัดที่ปิดพอดีค่ะเราไปติดอยู่ที่ วัดหนึ่งนะคะที่จะได้เข้าโบสถ์ไม่ได้ ดูเรือดูเรือ ดูสิพี่น้องค่ะ ปกติแล้วเราไม่เคยจะได้เจอแบบนี้นะคะน้ำท่วม มีใครได้นั่งเรือไหมคะแบบนี้ ในวัดนั่งเรือ โอ้โหโอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเปียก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  โอ้ my god โอ้ โอ้ตาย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  โอ้ศาลาสวยๆครั้งแรกเลยที่เจอในวัดน้ำท่วม โอ้ตาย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  เสียดายนะที่เรา มาไม่ทัน น้ำท่วม ถ้าคนได้มีบุญน่ะได้มาถึง ทางพก ถ้าเรานะได้มาบุญบุญมาถึงวัดที่นี่ก็แสดงว่าเรามีบุญเด็กดีเราได้เห็นแต่ด้านนอกนะคะพี่น้องค่ะก็ได้เห็นแต่วัดเอ่อได้ยินแต่ใน อะไรอ่ะใน YouTube ที่เขามาดูได้หลายที่นะคะแต่เราก็มาไม่ทันเพราะว่าปกติเขาบอกว่าปิดบ่ายสองโมงนะคะปิดบ่ายสองโมงเราก็คิดว่าถ้ามาถ้าทำสังฆทานเนี่ยก็คงจะได้นะคะสี่โมงทุกอย่างเขาเลยบอกว่าปิดสี่โมงอันนี้อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวัดนะคะเหมือนกันนะคะเราจะไปดูที่วัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าวัดใหญ่มาก แดดสอง มาเราตามมาเลยที่เนี้ย อุ้ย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 มาเลย ดูไหมนะ นะคะอันนี้เราก็มาถึงวัดนะคะพี่น้อง ศูนย์ศิษย์หลวงพ่อปานนะคะวัดโพนะคะพี่น้องเห็นไหม นี่ อย่างน้อยเรามาถึงที่หน้าบ้านก็ถือว่าเรามีบุญ นะคะ ว่าวัดฤาษีอารามวัดฤาษีลิงดำ นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ปิดหมดแล้วมั้งเนี่ยปิดหมดแล้วมั้งคะ ปิดหมดแล้ว สวัสดีค่ะ ปิดหมดแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้ยมาไม่ทัน อือหือนี่ค่ะ มีหอด้วยนะคะพี่น้องหอระฆังหรือเปล่าคะหอนาฬิกา นี่หอนาฬิกาค่ะสวยงามมาก โอ้สุดยอด เสียดายนะคะเพราะว่าในโบสถ์เราก็ไม่สามารถได้เข้าไปดูปิดหมดเพราะว่าช่วงนี้น้ำท่วมนะคะ ถ้าใครจะมาก็ต้องศึกษาดีๆนะคะว่ามาแล้วจะเจออะไรมั่ง นะคะพอดีเรามันมาไกลค่ะ นะคะมาไกล เพราะว่าจากกรุงเทพมาเนี่ยนะคะพี่น้องก็ใช้เวลาก็ประมาณเกือบ สองชั่วโมงกว่าๆนะคะ พอดีพอดีอ่าก็จะมีแม่ชี นะคะมาจำวัดนะคะพี่น้องเห็นไหม จำวัดบริเวณวัด สาธุนะคะ มาจำวัด ไม่สามารถจะเข้ามาในโบสถ์ได้ สาธุนะคะโอ้ วัดสวยงามมากค่ะพี่น้องอ่ะ อืม ว่าช่วงนี้ท่านจำวัดนะคะ พอช่วงเย็น ลมเย็นดีจังเลยค่ะ เราไม่ได้ถ่ายข้างในเราก็ถ่ายข้างนอกก็ได้นะคะ ก็คือบุญบารมีของปู่ ปิดแล้วว่างั้น ขออนุญาตนะคะถ่ายนิดนึงนี่ คือก็จะเป็นหลวงพ่อ มันไม่ได้เรามันยืน เออโอเคนี่นะคะ สาธุโอ้สวยงามมากเลย เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเย็นนะคะท่านก็ โอ้ย sorry แม่ชีก็จะ ทำวัดนะคะพี่น้องนะ โอ้ขนลุก นี่คือศาลา สวยงามค่ะพี่น้องเราจะดู ด้านบนนะคะ วัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก็จะมีศาลาแก้วที่เข้าไปสวยๆนะคะเพราะว่าท่านปิดแล้ว นะคะเรามาไม่ทัน เราก็จะได้ดูแต่มุมนอกนะคะ รถเยอะ ช่วงนี้น้ำท่วมค่ะนะคะที่เรามาเนี่ย อ่าโอ้โหแบบรถ รถนี่จึงหาที่จอดแทบไม่ได้นะคะแล้วก็มี เอ่ออะไรคะเรือด้วยนะคะพี่น้องมีเรือด้วย เนี่ยฮะอ่ะ ลุงไม้นะคะก็อยากเป็นยูทูบเบอร์ นี่นะคะ
Cameraman.
เอ่อ cameraman พระเอก นะคะพี่น้องอ่ะว่ากันไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าก็จะพาไปอีกวัดหนึ่งที่นนทบุรีนะคะ วันนี้เราก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าบุญเรายังดีที่มาถึง วัดนะคะเราสามารถที่จะ ได้ดูนะคะได้เห็นภายนอกก็ยังดีนะคะเพราะว่าน้ำท่วมก็เลย ทางวัดก็ปิดนะคะน้ำเพิ่งแห้งนะคะคนไหนจะมาก็ต้อง ตรวจสอบให้ดีนะคะเราจะไม่ได้เสียเที่ยวนะคะ ถือว่าเรามาถึงนี้แล้วก็โอเคแล้วอันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนพินิจอักษรทองดีนะคะพี่น้องเหมือนกับเป็นเป็น อะไรล่ะศาลาเรียนใช่ไหมคะที่เขาว่ากันน่ะ เวลา ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะเขามาเรียน ก็คงจะมาเรียนตรงนี้นะคะพี่น้องเห็นไหม โรงเรียนพระวินิตอักษร ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะที่ทำ สร้างขึ้นมาเขตคารวาสนะคะ สวยงามค่ะพี่น้อง โอ้ต้นไม้สวยมาก เขียวชอุ่มเลยค่ะ นะคะอันนี้ก็บริเวณ รอบนอกนะคะ เสียดายนะคะอย่างน้อยเราก็ยังมีบุญที่ได้เห็น รอบนอกนะคะ วัดหลวงปู่ฤาษีลิงดำ นะคือเป็นหอนาฬิกานะคะตอนนี้เรามาถึงห้าโมงเย็น โอเคนะคะอย่างน้อยก็ นะเราได้มาถึงแล้ว เดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะคะ นะ คือ เจอกันใหม่นะคะเราเจอกัน ในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวป้าจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ อ่าโอเคขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ